สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้วันพฤหัสที่ 9 พฤศจิกา 2566 วันนี้คันนี้ Street Bob 114 ปี 2022 คันนี้งานที่มาก็คือจะมาใส่soft clutch เปลี่ยนกรองอากาศ ใส่ไฟเลี้ยวอะไรก็เดี๋ยวค่อยไอ้พวกนั้นเดี๋ยวค่อยจัดการ วันนี้เราจะมา test soft clutch ก่อน คันนี้ใส่ Easy Clutch มาแล้ว คันนี้ใส่ Easy Clutch มาแล้ว ทั้งที่ตัวเครื่อง ตัวที่ดึงสายคลัตช์แล้วก็ใส่มือคลัตช์ two finger มา แต่เขาบอกว่ามันยังไม่นิ่ม เดี๋ยวเราจะให้พริตตี้เรากำอ้าวพริตตี้เรากำสิกำกำกำดูพริตตี้เรากำดูการเกร็งมือดูอะไรว่ามือเด็ก ดูว่ามือเด็กเป็นไงเกร็งมือกำได้ไหม
แข็งนิดๆจำได้
กำได้ไหม ไหน ไหนกำสุดไหม
ไม่สุด
ทำไมอ่ะ
มันแข็ง
ฮะ
มันแข็ง
แข็งเหรอโอเคพริตตี้บอกมันแข็งอยู่มันแข็งอยู่นี้เรามา test test ถอยถอยถอยเดี๋ยว test อย่างที่บอกว่าคันนี้ใส่มาแล้วเดี๋ยวเรามา test ด้วยเครื่องวัดแรงดึง มันอาจจะไม่เป๊ะ100%แต่อย่างน้อยก็แม่นยำ80-90%พริตตี้เราบอกแล้วว่าพริตตี้เรากำไม่ได้ ขนาดใส่ Easy Clutch มาแล้วนะใส่ทั้งที่ตัวนี้เลย ใส่ตัวในนี้ใส่ Easy Clutch มาแล้ว แล้วก็ใส่มือคลัตช์มาแล้วด้วยคราวนี้เรามาวัดแรงดึงก่อนว่า เท่าไหร่ test ศูนย์เดี๋ยวเราจะดึงแบบดึงไม่ให้มันสุดเพื่อที่จะวัดดูแรงดึงให้เราได้ดึงจริงๆแรงดึงตอนนี้ 5.12 เนี่ยมาดูว่า มือคลัตช์เราดึงไม่สุดเห็นไหมดึงไม่สุดเห็นไหมว่ามือคลัตช์เราดึงไม่สุดเนี่ยตอนนี้แรงดึงอยู่ 5.12 ขนาดใส่ Easy Clutch มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่พอใส่ soft clutch CHIN SHOP soft clutch กันแล้วเรามาดูกันว่าพริตตี้เราจะกำได้ไหมโอเควัยรุ่นเดี๋ยวเรามาใส่กัน หลังจากเราใส่เปลี่ยนใส่ soft clutch ของเราไป ถอด Easy Clutch ตัวเดิมออกที่เขาใส่มาแล้วก็ใส่ soft clutch เรา เดี๋ยวเราไปขี่ test ก่อนแล้วค่อยกลับมาให้พิตตี้เรา test
ขี่ออกไป test
เดี๋ยวคนมาเนี้ย นี่เข้าเกียร์อยู่ ปล่อยคลัตช์ เอ๊ะค่อยค่อยเดียว นี่ดูใกล้เลย เดี๋ยวเรา ไปตามพิตตี้ก่อนเดี๋ยวให้พิตตี้มากำ หลังจากเราใส่ soft clutch CHIN SHOP soft clutch เข้าไปแล้ว เราจะให้พิตตี้เรา กำดู พิตตี้ครับ กำคลัตช์ กำยังไง เอาดีๆยืนดีๆลงมายืนล่างดีๆลงมายืนล่างดีงั้นเอามายืนกำปกติเลย ดูจากเดิมกำไม่ได้ นี่ กำแล้วรู้สึกจังไหน
นิ่ม
แล้วทีแรกอะ
แข็ง
แล้วตอนเนี้ย
นิ่ม
มันนิ่มกว่าลงนิ่มกว่าเดิมจริงเหรอ
ใช่
มันนิ่มไงไหนกำเล่นดูดิเอากำเล่นเลยดิ นิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มยังไง
นิ่มมาก
จริงเปล่า
จริง
หรือโกหกเขานะ
ไม่ได้โกหก
เดี๋ยวเขาหาว่าเราสองคนรวมหัวกันโกหกเขานะ
ไม่ได้โกหก
จริงไหมเนี่ย
จริง
แน่นะ
แน่
เดี๋ยวเขาหาว่าเราสองคนเตรียมกันหลอกโกหกหลอกขายไอ้ตัวอะไรนะ
soft clutch
มันทำให้อะไร
นิ่ม
ทำให้อะไรนิ่ม
Soft cut ใช่ไหม
เลือก soft clutch ทำให้ตัวคลัตช์นิ่มใช่ไหม
ใช่
จากทีแรกใส่เขาใส่มาแล้วเนี่ยเขาเป็นไง
แข็ง
เอาดีๆนะเว้ยเอาดีๆนะเว้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเตรียมกันนะเว้ย เออเดี๋ยวเขาด่าเรากันทั้งประเทศเลยนะเว้ย นี่ นิ่มหรือแข็งเนี่ย
นิ่ม
แน่นะ
แน่
โอเคนะ
โอเค
แจ่มไหม
แจ่ม
แน่นะ
แน่
โอเควัยรุ่น เดี๋ยวคราวนี้เรา <laughs> มาวัดแรงดึงกันไอตัววัดมาให้พ่อ มา ขอบคุณมากครับพี่เต้ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา ได้เวลา test ด้วยตัวเลข จากเดิมเมื่อกี้ 5.12 จากเมื่อกี้เดิม 5.12 เรามาดูกันว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ ขนาดใส่ Easy Clutch มาแล้วนะ เซตศูนย์ใหม่เซตศูนย์ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เซตศูนย์ศูนย์ยัง นี่มันเป็นเอา LB อยู่ KG KG เซตศูนย์ ตอนนี้เหลือ 1.51 ในขณะที่เราดึงสายดึงอยู่นะนี่ดึงไม่สุดด้วยเห็นไหมดึงไม่สุดด้วย แล้วเราก็ดึงอยู่ เหลือ 1.51 จากเดิมพริตตี้เรากำไม่ได้ และแรงดึงอยู่ที่ 5.12 พอ ถอด Easy Clutch ที่เขาใส่มาออกเพราะมันต้องถอดต้องใช้ตัวเราต้องใช้ชุดของเราทั้งชุดใส่เข้าไปจาก 5.12 มันก็จะลงเหลือ 1 กิโลกว่าซึ่งอันนี้เนี่ย อันนี้ไปลองขี่แล้วนะแต่ขี่มาแล้วนี่ดู นิ้วดู ยังไงอ่ะว่านิ้วดันดึงได้เลยเนี่ย ว่า อะไรไม่มีนิ้วดันหรอกนี่นิ้วก้อย โอ้โห ใครชอบใครสนใจสะกิดมาได้นะวัยรุ่น ไม่ได้ขายไม่มีขายไม่อยากขาย แต่ถ้าอยากซื้อ มาจะขายให้ โอเคนะวัยรุ่น